ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามารีวิว MG ZS EV รถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆ 100% หรือเรียกว่า BEV เพราะว่าเป็นรถที่มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ Electric Vehicle นะฮะ ก็เรียกเป็น BEV แล้วกัน ก็ ในเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตานะครับ คงไม่ลงรายละเอียดมาก เพราะว่าใช้พื้นฐานของ MG ZS โฉมเก่านะครับ ก็คือเป็น BSUV ฐานล้อ 2,585 มิลลิเมตรความยาวจากหน้าถึงหลัง 4 เมตร 3 ความกว้างเมตร 8 นี่คือวัดภายนอกนะครับ ความสูงเมตร 6 นี่คือตัว มิติตัวถังทำให้เห็นภาพว่ารถเนี่ยไซส์ขนาดไหน ตัวนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆ 100% ฉะนั้นเดี๋ยวเราคุยในเรื่องของการขับขี่เลย แบตเตอรี่ที่ให้มาเป็นลิเธียมไอออนขนาดความจุ 44.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าก็มีมอเตอร์ขนาดใหญ่ขนาด 110 กิโลวัตต์ เป็นแรงม้าก็แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้านะฮะ ก็เป็น สเปคที่ให้มาแบบมาตรฐานสำหรับรถที่เป็น BSUV แล้วเอามาทำเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ นี่คือหน้าตานะครับ เมืองไทยขายแค่สีฟ้าตอนผมไปทดลองที่เมืองจีนนะครับ ก็มีทุกสี แต่เมืองไทยเขาอยากจะสื่อว่า เห็นแล้วเป็นรักโลก เป็นท้องฟ้าอากาศบริสุทธิ์อะไรเงี้ย ก็เลยขายแค่สีฟ้าแต่ที่เมืองจีนเนี่ยที่เป็นแหล่งผลิตเนี่ย เขามีทุกสีนะครับ รถยนต์คันนี้ผลิตประกอบเสร็จเรียกว่านำเข้าแบบ CBU ทั้งคันจากเมืองจีน เพราะว่าไทยกับจีนเนี่ยมีข้อตกลงทางการค้าระหว่างกัน ถ้านำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าผลิตทั้งคันจากจีนเข้ามาไม่มีภาษีนำเข้า แล้วก็มาเก็บภาษีแบตเตอรี่ ภาษีสรรพสามิตในส่วนของรถยนต์อีกนิดหน่อยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ราคาจำหน่ายก็เลยออกมาดูดี1.2 ล้านทอนหมื่น ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ Adaptive Cruise Control พื้นฐานมีอยู่แล้ว ABS EBD ระบบต่างๆ แต่ตัวนี้เสริมเข้ามาเรื่อง Advanced Active Safety นะครับ ระบบรักษาระยะห่างใช่ไหมฮะ ก็คือ Adaptive Cruise Control เตือนรถในมุมอับสายตา รักษารถไว้ในช่องทางเดินรถหรือ Lane Keep Assist คือ ระบบที่คนทั่วไปอยากได้นะครับในรถญี่ปุ่นราคาหลักเกือบ 2 ล้านเนี่ย แต่อยู่ในคันนี้ทั้งหมดนะครับ คุยไปแล้วเฮ้ยเป็นไง ความน่าสนใจมันก็เยอะแยะไปหมด ถ้าพูดในเรื่องของสเปคนี่เขาชนะนะครับ ชนะในเรื่องของแคตตาล็อกนะฮะแต่เรื่องการขับขี่ก็มีรายละเอียดที่เราต้องมาคุยต้องมาฟังกันนะครับ การชาร์จไฟของ ZS EV ก็อยู่ข้างหน้า ดีไซน์ไว้ข้างหน้า รถขับหน้านะครับ รถยุโรปบางทีเขาขับหลังหลายๆรุ่นนะครับ ที่เอามาทำรถยนต์ไฟฟ้าก็จะเห็นว่าเขาจะวางจุดชาร์จไว้ท้ายรถมั่งด้านข้างมั่งก็แล้วแต่เพราะเป็นเรื่องของ ปลั๊กอินไฮบริดเนี่ยแบตเตอรี่ส่วนใหญ่อยู่ด้านหลังลูกเล็กๆนะครับ เรื่องของการเดินสายไฟต่างๆ แต่ตัวนี้แบตเตอรี่เป็นฟลอร์ยาวอยู่ใต้ท้องรถนะครับ ฉะนั้นชาร์จแล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ต่างๆ ที่จะแปลงกระแสไฟเข้าไปเนี่ยก็เข้าไปที่ ตำแหน่งไหนก็ได้ ตอนนี้เลือกได้หมดแล้วเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเป็นฟลอร์ขนาดใหญ่ แต่มอเตอร์ก็อยู่ข้างหน้านะครับ ฉะนั้นอยู่ข้างหน้าก็ถูกต้องสำหรับเขา เพราะว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆจริงๆเลือกได้นะ จุดชาร์จก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหน้าก็รองรับทั้งในเรื่องของ ไฟกระแสสลับและกระแสตรงนะครับในส่วนของ ตัวนี้เป็น Type 2 นะฮะแล้วก็มีตัว CCS Combo 2 ด้วย เวลาที่ชาร์จกระแสตรงเข้าไปที่แบตเตอรี่ มันจะสามารถชาร์จได้เต็ม 80% ไม่เกินนั้นนะ 80% ใน 30 นาที ถ้าคุณเจอนะ ถ้าคุณเจอตู้ชาร์จในส่วนของ DC คือไฟกระแสตรงแต่กระแสสลับก็เป็น overnight charge นะครับ ทาง MG บอก 6-7 ชั่วโมง แต่ส่วนใหญ่ก็คือ overnight ครับ เป็น 10 ถ้าจะเอา 100% นะครับ 12-13 ชั่วโมง เดี๋ยววันนี้เราจะลองให้ดูด้วยนะครับ อันนี้เปิดให้ดูว่า ก็เป็นมาตรฐาน ที่ โลกเขาใช้กันคือ Type 2 แล้วก็รองรับทั้ง AC แล้วก็ DC ดีไซน์ก็ เรียบไปเลยนะ ซ่อนไว้นะครับ เพราะว่าตัวกระจังหน้ามันก็จะหลอกตานะไม่เห็นว่าเฮ้ยตำแหน่งการชาร์จอยู่ที่ไหน แสดงว่า body รถทั้งหมดจะไม่มีฝาถังให้เป็นร่องเป็นรอยละ เพราะว่าเขามาซ่อนไว้ด้านหน้า มี Adaptive Cruise Control ตัวนี้คือเรดาร์นะครับทำงานควบคู่กับกล้องข้างบน จัดเต็มนะ หลังคา Panoramic Sunroof ภายในต่างๆ โอ้โห เบรกมือไฟฟ้าการเข้าเกียร์เป็นสวิตช์หมุนไฟฟ้านี่ถือได้ว่าจัดเต็มเหมือนกัน นะแกหน้าตามันอาจจะแบบว่าเริ่มจะโบราณหน่อยนะครับสำหรับ ZS ตัวนี้ ได้อะไรมาก็คือล้อเฉพาะรุ่น นะ trim ในการตกแต่งของรุ่น ท็อปของเขาอยู่แล้วก็คือรุ่น X เนี่ยซันรูฟมีคิ้วตกแต่งต่างๆราวหลังคา แล้วก็ล้อลายเนี่ยจะเป็นลายเฉพาะรุ่นไฟฟ้านะครับรุ่น EV นะแล้วก็มีดิสเบรก4ล้อ มีแจ้งเตือนลมยางแบบเรียลไทม์ เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะ แบตเตอรี่อยู่ใต้ท้องรถครับ ก้มดูได้ นะครับ วางฟลอร์เลย ground clearance มันก็เลยจะไม่สูง ฉะนั้นการใช้งานก็น่าจะพอเดาออกใช่ไหมครับ ว่ามันจะ ลุยได้ประมาณนึง ระวังด้วยในเรื่องของการกระแทกแรงต่างแม้ว่าเขาจะซีลมาอย่างดี แต่อย่าลืมว่า พวก ลิเธียมไอออนเนี่ย คือถ้ามันเสียหาย อะไรต่างๆ แล้วก็ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่าใช้น้ำไปดับมัน นึกออกไหม จะต้องใช้ถังดับเพลิงอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมันมีเหตุนะครับในเรื่องของ อุบัติเหตุจนถึงการระเบิดไฟไหม้อะไรต่างๆนะอันนี้แจ้งทราบ ฉะนั้นเป็นรถใช้งานในเมือง เมืองแค่ไหนก็เมืองใหญ่ทั้งประเทศไทยนะครับ วิ่งบนถนนหลวงไฮเวย์โทเวย์ในระยะที่ประมาณหนึ่งนะครับ อยู่ราวๆแบบเอา play safe ก็ 250 กิโลเมตร แล้วต้องมีที่ชาร์จกลับ นี่คือสเปคที่ให้มานะครับ 44.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทีนี้ยังไงล่ะ คือเวลาเราจอดรถเนี่ยเราก็ถอยเข้าบ้านนะครับแล้วก็มักจะติดตั้ง wall charging หรือ wall box เนี่ย ในอดีตบางบ้านก็ติดฝาผนังบางบ้านก็คือถ้าเป็นที่โล่งก็จะตั้งเสาขึ้นมาอยู่ด้านข้างจะเห็นว่าหลายๆค่ายเนี่ยมักจะทำเต้ารับไว้ด้านข้างของรถหรือไว้ด้านท้ายของรถหรือแม้แต่ด้านหน้าก็แล้วแต่หลังซุ้มล้อหน้าเนี่ยเขาก็จะอยู่ด้านหน้าแต่ข้างใดข้างหนึ่งเพื่อที่ยังสามารถอ้อมสายตัวนี้ได้เพราะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่อยู่ด้านหลังก็จะอยู่ด้านข้างแต่ในส่วนของ ZS EV เต้ารับเขาอยู่ด้านหน้าฉะนั้นก็ต้องเอาหน้าเข้านะครับหมุนรถแล้วก็เวลาถึงบ้านนะฮะ เสียบหน้าเข้าช่องจอด การชาร์จไฟเจ้า MG ZS EV เนี่ย ก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับต้องเรียนรู้แต่จริงๆก็คือเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่ MG เขาคิดแทนเราเวลาที่คุณเสียบไฟเป็นกระแสสลับก็คือเสียบชาร์จที่บ้านทั้ง wall charging แล้วก็สายชาร์จที่แถมมาเนี่ยคุณต้องทำการปลดล็อกรถใช่ไหมครับเพื่อเปิดฝาตัวนี้ขึ้นมานะฮะหลังจากนั้นพอคุณเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะยังไม่อยู่มันจะยังไม่ล็อก เห็นไหมครับ คุณต้องทำการ ล็อกรถ และจะมีเสียงสัญญาณ นะครับระหว่าง wall charging ตู้คุยกับตัวรถ ทำการปล่อยกระแสไฟเข้ารถนะฮะฉะนั้นการที่ล็อกรถแปลว่าอะไรแปลว่าประตูทั้ง5บานก็จะถูกล็อกไปด้วยฉะนั้นคุณจะเข้าไปนั่งในรถไม่ได้เพื่อจะไปดู กราฟิกต่างๆว่ามันชาร์จอยู่อย่างไรรวมถึงเปิดแอร์รอในรถเนี่ยถ้าเป็นไฟกระแสสลับเนี่ยหรือไฟบ้านที่ส่วนใหญ่ชาร์จเนี่ยเกิน8ชั่วโมงก็คือ overnight charge เขาจะไม่ให้คุณเข้าไปนั่งเล่นในรถนะแต่ถ้าเป็นไฟกระแสตรง DC Charger เนี่ยคุณเจอตู้ DC Charger ใหญ่ๆที่ว่า ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงทำให้มันเต็มได้ถึง 80% เนี่ยอันเนี้ยสามารถไปนั่งรอในรถเปิดแอร์ได้ก็จะแตกต่างจากค่ายอื่นเล็กน้อยนะครับค่ายอื่นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะใช้ไฟกระแสสลับหรือไฟกระแสตรงเนี่ยก็จะยอมให้คุณเข้าไปนั่งในรถเปิดแอร์รอได้แม้ว่าคุณจะเสียบตัวปลั๊กชาร์จตัวนี้อยู่นะแต่เขาจะมีคำเตือนต่างๆว่าไม่ให้เข้าเกียร์ไม่ให้เดินทางนะครับแล้วก็มันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเป็น single gear อยู่แล้วตัวนี้มันควบคุมการเข้าเกียร์ด้วยระบบไฟฟ้านะก็ไม่ยอมให้คุณเข้าเกียร์อยู่แล้วถ้าคุณมีการ connect ตัว เต้าเสียบกับตัวเต้ารับไว้ด้วยกันนะครับอันนี้คือ เขาคิดแทนเราถึงขั้นแบบว่าไม่ให้เข้าไปนั่งเลยสำหรับฝั่ง MG นะครับแต่ของฝั่งอื่นยุโรปหรือญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าก็เข้าเกียร์ไม่ได้อยู่แล้วอยากนั่งก็เข้าไปนั่งเรื่องของคุณอะไรเงี้ย ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับในห้องเครื่องก็เป็นเรื่องของมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับชุดซิงเกิลเกียร์ตัวอินเวอร์เตอร์ต่างๆนะฮะแล้วก็มีแบตเตอรี่สำหรับตัว 12 โวลต์นี่ ยังต้องใช้อยู่นะครับส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่ก็จะอยู่ด้านล่าง สายชาร์จที่แถมมากับตัวรถนะครับอยู่ท้ายรถเก๋ไหม การเปิดปิด นี่ กดไปที่โลโก้ นะครับไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับเป็น manual เบาะนี่พับได้นะครับพับลงไปก็เพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนะครับรถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆเนี่ยแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างนี่โอ้โหห้องสัมภาระสายชาร์จก็อยู่ด้านล่างนะครับถ้าติดก็ดึงออกมา ไม่มียางอะไหล่มี ชุดปะฉุกเฉินแล้วก็มีตัวนี้ให้มา สายยาวดีนะครับหน้าตาดูดีด้วยนะเอา ฝั่งทาง <laughs> ที่จะต้องเสียบกับปลั๊กไฟบ้านเราเนี่ยมันสั้นนะ ปกติเราวางที่พื้นมันจะสะดวกแต่เขาก็เหมือนทำที่แขวนนะคือจริงๆเราไม่ได้อยากจะใช้งานมันถาวรนะแต่ด้วยความที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าถ้าคุณยัง ไม่มี wall charging เนี่ย คือคุณก็จะลำบากส่วนใหญ่มักจะติดพร้อมกันแต่พวกรถแบบ plug-in hybrid เนี่ย สายพวกเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆปลั๊กไม่ต้องเผื่อที่คุณจะไปแขวนอะไรเพราะว่าคุณไม่ชาร์จคุณก็เติมน้ำมันได้นะครับเป็นเรื่องของความสะดวกสำหรับพวก plug-in hybrid อันนี้เป็นไฟฟ้าแท้ๆนะครับ เนี่ยต้องก้มลงมา ย่อลงมาชาร์จนะครับ คือมันไม่มีไฟบอกสถานะที่เต้าเสียบบางค่ายเขาจะจากไฟสีขาวเป็นสีเขียวบางเจ้าก็จะบอกเลยนะครับว่าเป็นรูปสายฟ้า อันนี้ล็อกแล้ว ตัวแบตเตอรี่ของ MG ZS EV ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับก็จะมีน้ำเนี่ยไปจัดการเรื่องของความร้อนในแต่ละโมดูลของ สล็อตแบตเตอรี่เขานะฮะตัว stack เนี่ยฉะนั้นก็อันนี้แจ้งทราบนะครับในเรื่องของ การจัดการความร้อน จะทำได้ดี สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ระบบการระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับแต่ในอนาคตก็ นะต้องดูกันยาวๆนะในเรื่องของการรั่วการผุเพราะว่า ของอะไรที่มาจากจีนเนี่ยมันนะครับ คุณภาพอะไรต่างๆยังไม่เป็นที่ ไว้วางใจกับของราคาล้านนะครับโดยเฉพาะสินค้ารถยนต์อันนี้ ก็ไม่มีใครรู้เพราะว่ารถก็เพิ่งขายว่า8ปี10ปีมันจะเป็นอย่างไรกับระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่เนี่ยที่เป็นระบบน้ำผมก็ไม่รู้นะครับแต่ค่ายหลายๆค่ายตอนนี้นะครับทำรุ่นใหม่ๆเนี่ย ฝั่งญี่ปุ่นเข้ามาทางระบายความร้อนด้วยอากาศนะแล้วก็มีทั้งในส่วนของ กระแสลม โดยธรรมชาติเวลาที่วิ่งด้วยความเร็วสูงรวมถึงการผันความเย็นจากเครื่องปรับอากาศนะฮะแล้วมี blower อีกตัวหนึ่งดูดเข้าไปเนี่ยก็เขาจะไปทางนั้นกันสำหรับค่ายญี่ปุ่นก็คงแบบเขาคิดมากเพราะว่าเฮ้ยชื่อเสียงรถญี่ปุ่นต้องทนทานอะไรเงี้ยแต่ทางนี้จัดการความร้อนก่อนเลยใช้ระบายความร้อนด้วยน้ำนะก็ต้องมาวัดกันอีก8ปี10ปีใครคิดถูกคิดผิดนะครับ ภายในก็ใช้ดีไซน์ของ ZS เป็นพื้นฐานแต่ให้สีแบบ ดำกับตกแต่ง สีแบบโครมไม่สะท้อนแสงเนี่ยก็ดูดีอาจจะดู เล็กๆอึดอัดไปหน่อยนะฮะแต่ก็ถือว่าก็ดีกว่าแบบ หนังเทียมที่แป้นๆแดงๆน้ำตาลอะไรเงี้ย คือเบาะหุ้มหนังพวกนี้เป็นหนังสังเคราะห์หนังเทียมหมดนะครับ นะเป็นเกรดของ PU PVC แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับก็คือหลังคาก็ใช้สเปคของรุ่น X ถ้าเกิดดูจากตัวพื้นฐานนะมีซันรูฟนะครับอีกเรื่องหนึ่งเห็นไหมครับความหรูหราของชุด คอนโซลเกียร์นะเพราะว่าไม่มีคันเกียร์ให้เข้าแล้ว เป็นสวิตช์ในการเข้าเกียร์
เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่ามีข้อมูลเพิ่มเติม
เปิดปุ๊บวิทยุก็ติดปั๊บ
น้ำมัน
นะต้องคอยลดเสียงทุกครั้ง ก็เวลาเข้าเกียร์เนี่ยครับเกียร์ D หมุนไปด้านขวาเกียร์ว่างเกียร์ถอยหลัง จอออกฟ้าๆนะ แล้วก็เข้าเกียร์ว่างนะครับอยู่เกียร์ N แล้วเวลาที่เราจะดับเครื่องเนี่ยสมมติเราขับมาจอดที่เกียร์ D นะครับระดับเครื่อง จะขึ้นเบรกมืออัตโนมัติแล้วก็สตาร์ทใหม่เนี่ยรถเนี่ยจะอยู่ในเกียร์ P นะครับก็คือเบรกมือเนี่ยขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้เข้าเกียร์ P เลยใช่ไหมครับ เนี่ยพอติดเครื่องใหม่จะเห็นว่ามันอยู่ที่เกียร์ P เลย นี่คือรูปแบบ การเข้าเกียร์แล้วก็มีโหมดในการขับขี่ Eco Sport ต่างๆ Normal นะแต่ทุกครั้งที่ติดเครื่องใหม่นะครับตัว KERS เนี่ยสวิตช์ตรงกลางที่ทำหน้าที่ควบคุมระบบ Regenerative Brake หรือ โหมดในการปั่นไฟกลับเนี่ยจะอยู่ในเบอร์สูงสุดคือเบอร์3นะเวลาออกตัวแล้วยกคันเร่งปุ๊บหน้าจะทิ่มทันทีฉะนั้นเราก็จะลดลงมาให้อยู่ที่เบอร์1คือการขับขี่ปกติแต่ก็จะใช้ไฟเยอะแล้วก็ปั่นกลับน้อยแต่เขาก็ทำเพื่ออะไรเหรอเพื่อที่เป็นกุศโลบายให้เรารู้ว่ารถเนี่ยไม่มีเกียร์ B ให้เข้าเวลาลงเขาไม่มี paddle shift ที่เอาไว้กดลบเพื่อเพิ่มแรงหน่วงนะครับฉะนั้นคุณจะต้องมาใช้โหมด KERS เนี่ยทุกวันเพราะว่าคุณติดเครื่องใหม่มันจะอยู่ที่ KERS เบอร์3คือดึงมากสุดฉะนั้นแค่คุณแบบเลี้ยวออกไปนะครับไปชะลอตรงปากทางในหมู่บ้านคุณเนี่ยหน้าก็จะทิ่มละทำการเบรกให้คุณก็จะปรับ KERS ลงมาเหลือเบอร์2หรือเบอร์1ส่วนใหญ่ก็เบอร์1นะแปลว่าอะไร คุณจะถูกฝึกให้ใช้เจ้าตัวโหมดดึงกลับเนี่ยโหมดปั่นไฟกลับแบบหน่วงสูงสุดก็คือ KERS เบอร์3ตลอดเวลาคุณก็จะคุ้นเวลาที่คุณขึ้นเขาลงดอยขาลงปุ๊บหน้าจะพุ่งลงมาเนี่ยหน้ารถจะหลุดจากแหกเขาเนี่ยแหกโค้งคุณก็จะรู้ว่าคุณต้องมากด KERS เบอร์3นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ควบคู่กับเบรกด้วยเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วก็มีระบบ Adaptive Cruise Control เบรกมือไฟฟ้าก็แปลว่าปั๊มแรงดันน้ำมันเบรกนี่คือสเปคสูงพอสมควร ผมลองใช้งานตัว Adaptive Cruise Control นะเวลาเบรกตามคันหน้านี่คือดังกันนะดังเลยว่าดังตัวปั๊มตัวเบรกต่างๆลั่นเข้ามาในห้องโดยสารการเก็บเสียงอะไรต่างๆมันไม่ค่อยดีนะครับสำหรับ ZS ก็ที่เล่านี่ไปคร่าวๆเห็นเลยนะ ออปชั่นเยอะนะ มีระบบสั่งงานด้วยเสียง Hello MG เปิด Sunroof เฮ้ย ใช้งานได้จริงไม่ได้แกล้งกัน เทคเดียวผ่านนะฮะ Hello MG ปิด Sunroof แมวนาอย่าทำให้ขายหน้านะ Hello MG ปิด Sunroof ก็2ทีก็โอเคนะ ดังนั้นก็ใช้ MG ZS เป็นพื้นฐานนะครับดีไซน์ต่างๆนะคุณหน้าคุณตาเพียงแต่ว่าชุดเนี่ยพอเปลี่ยนแล้วมันก็จะแบบดูหรูดูแพงขึ้นมานะครับเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ แล้วก็เป็นวันทัชนะครับ จะเปิดแค่ฉากบังแดดก็ได้เปิดหลังคาทั้งบ้านก็ได้ นะ เดี๋ยวไปลองใช้งานกันดูนะครับ เพราะว่า รถจีนเนี่ย บางทีมันก็จะมีเรื่องของ feeling ในการขับขี่ถ้าพูดในเรื่องสเปคอย่างที่ผมบอกตอนนี้กลางสเปคมาชนะทุกค่ายชนะเผลอๆชนะพวกเบนซ์ BM อะ ระบบความปลอดภัยนี่คือครบจัดเต็มมากๆเรียกได้ว่าอัจฉริยะจริงๆเดี๋ยวดู feeling ในการขับขี่นะครับเดี๋ยวขอไปนั่งเบาะหลังให้ดูหน่อย เบาะใหญ่ดีนะ เทียบกับ body ของรถเนาะ ขอวัดความกว้างหน่อยสิรถกว้างเท่าไหร่ เกือบเกือบเมตรสี่นะเมตร38ก็กว้างพอสมควรนะครับ ใกล้ๆ พวก รถกระบะเหมือนกันนะฮะ ก็ได้กระจกบานใหญ่เอาไว้ชมวิวทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับฟินพอกันเบาะหนานุ่ม หนังหุ้มเบาะนะครับเป็นหนังสังเคราะห์ PU ก็พอใช้ได้ได้เรื่องความทนทานแต่มันก็จะแบบ ผิวสัมผัสมันยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็พอใช้นะเพราะว่า รถก็ไม่ได้แพงจากความเป็นรถยนต์ไฟฟ้ามีที่ชาร์จให้ด้วยนี่ แต่แอร์ก็มาจากช่องด้านหน้านะครับยังดีนะที่เขาทำช่องตรงกลางเนี่ยเป็นแนวยาวนะครับแอร์ยังพุ่งมาได้แต่อาจจะต้องเปิดพัดลมเบอร์แรงหน่อย ไม่มีแอร์หลัง ดังนั้นก็ไม่มีอะไร ผมมองว่าใช้ได้ในเรื่องของการเดินทางนั่งได้5คนจริงๆ ว่าไม่ติดอะไรเลยนะครับรถขับหน้าแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นฟลอร์ของ แบตเตอรี่นะครับนั่งได้แอนขึ้นมาหน่อย หัวไม่ถึงคนเมตร80เนี่ยรอดเมตร90น่าจะติดพอดีสำหรับตรงกลาง แต่ก็เป็นที่ของแขกนะที่ของเด็ก นะฮะหมอนรองศีรษะมีแค่4ใบแต่จริงๆรถเป็น5ที่นั่งดูอย่างไรก็ดูจากเข็มขัดนิรภัย เดี๋ยวไปลองขับแล้วเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังด้วยครับ โหออกตัวเนียนมากครับ รถไฟฟ้าเนี่ย โอ้ ดังน่ารำคาญกันนะ เดี๋ยวหาต้นตอของเสียงแป๊บ ปล่อยไม่ได้เลยจับไว้ทั้งตัวเฟรมแล้วก็นิ้วดันซันรูฟไว้นิดนึง เอาเงียบตรงนี้ไปดังตรงนู้น ไปดังที่รอยต่อของซันรูฟบานกลาง คือจริงๆมันดังแบบดังทั้งคันน่ะแต่ คือเราปล่อยตรงเนี้ย โอเคเอ้ยก็รู้สึกว่ามันดังที่เดียวอะไรเงี้ย มันดังอยู่ที่หูแต่จริงๆมันก็แบบ ดังทั้งคันนะดูดิ ปล่อยเป็นดัง เดี๋ยวต้องหาโฟมหาอะไรมายัดเนี่ย ก็เป็นรถที่ดีนะครับเล่นได้นะเพราะว่า รถยนต์ไฟฟ้าแล้วดีไซน์สไตล์แบบ SUV แบบนี้ไม่มีแม้ว่าหลังๆเนี่ยทาง MG เดี๋ยวเขาก็จะนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นโฉมซีดานที่เขาอาจจะขายได้ถูกกว่าล้านนะครับตัวนี้มัน1.2 ล้านสมรรถนะที่ได้คือวิ่งในระยะ250 กิโลเมตรต้องชาร์จกลับผมมองอย่างนั้นนะแม้ว่าเขาให้มา 44.5 กิโลวัตต์แต่ถ้ามองเนี่ย เขาคำนวณจากพื้นฐานการใช้งาน กำลังไฟฟ้าของรถอยู่ที่ราวๆสัก 15 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรแต่เมื่อใช้งานจริงนะครับถ้าเราใช้ความเร็วอยู่ระดับ 100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะดึงไฟก็ประมาณ 17-18 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรฉะนั้น ถ้าเราดูจาก 44.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะอยู่ราวๆเนี่ย250 กิโลเมตรจะเห็นได้ว่ารถรุ่นหลังๆเนี่ย ทั้งจีนทั้ง ญี่ปุ่นยุโรปอะไรก็แล้วแต่สำหรับตัว ที่เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะให้สเปคสำหรับตัวแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 55 กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไปแล้วเพื่อการันตีว่ามันใช้งานแบบผสมผสานหลากหลายเนี่ยสามารถวิ่งได้เกิน 300 กิโลเมตรแน่ๆนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเขาเคลมตามมาตรฐานเก่าเนี่ยอยู่ที่ 330 กิโลเมตรนะครับแต่ใช้งานจริงเนี่ยจะเห็นว่า ถ้าวิ่งที่ความเร็วต่ำในเมืองเนี่ย มันจะดึงไฟไม่เยอะนะครับ สัดส่วนเนี่ยเป๊ะเลยนะฮะดูเลขไมล์เนี่ยจะเห็นเลยว่าขึ้น 1 กิโลระยะทางที่เขาคำนวณไว้สำหรับตัวสมองกลรถเนี่ย คำนวณว่าลดไป 1 กิโลเมตรจะสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันมากๆแต่พอใช้ความเร็วระดับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย การแสดงผลนะครับที่บอกว่าเฮ้ยระยะทางที่เหลือเนี่ยวิ่งได้เท่าไหร่จะเห็นเลยว่า กดไปเนี่ยวิ่งสัก 300-400 เมตรเนี่ย มันลดลงไปละตัวไฟนะครับที่คำนวณกลับมาแล้วเนี่ยลดไปทีละกิโลเลยนะครับถ้าใช้ความเร็วสูงฉะนั้นในเมืองเนี่ยสบายเขาคุยไว้300ผมว่าได้ แต่ถ้าใช้งานไปต่างจังหวัดเนี่ยไปหัวหินพัทยาเนี่ยไป250เนี่ยต้องชาร์จกลับนะครับไม่งั้นไม่ถึงก่อนหน้านี้เราเคยเห็นลูกค้าที่เขารีวิวไว้นะครับเขาอาจจะวิ่งไกลหน่อยวิ่งไปทางอีสานใต้แต่ก็จริงว่าเขาต้องแวะชาร์จถึง2ครั้งก็ไม่เต็มสักทีอะไรเงี้ยถ้ามันไม่เจอหัวจ่ายที่เป็นกระแสตรงเนี่ยนั่นคือก็เรื่องจริงครับ มันยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่ว่าจะไปจอดใช้แอร์นานๆหรือว่าเดินทางเป็นระยะทางไกลๆสำหรับตัว ZS EV นะถ้าคุณรู้ว่าเฮ้ย คุณมีเงื่อนไขในการใช้งานแบบนี้ นะก็เล่นได้นะครับข้อดีมันมีเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะตอนนี้เขายังไม่ได้กำหนดว่าที่บ้านคุณต้องจ่ายค่าไฟต่างหากสำหรับรถยนต์แต่ข้างนอกเนี่ยเขามีราคานะครับราคาเรทของรถยนต์นะ สำหรับไฟฟ้าเนี่ยคุณก็ใช้ไฟบ้านแล้วก็คูณตามค่า FT แต่ทีนี้บ้านคุณมีแอร์4เครื่องนะครับบ้านคุณมีตังค์หน่อยซื้อรถ1.2 ล้านมีตังค์ไหมก็มีนะเปิดแอร์ทุกห้อง ค่า FT มันก็คำนวณนะครับแปรผันตามปริมาณการใช้งานมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะแต่ก็เชื่อว่าจ่ายได้แต่คือคนที่จ่ายค่าไฟบ้านเดือนเป็นหมื่นอยู่แล้วจะซื้อ ZS EV ไหมราคา1.2 ล้านเขาอาจจะซื้อรถไฟฟ้าของที่เป็นแบบว่า premium brand luxury brand เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฉะนั้นคนที่ปกติเนี่ยใช้รถแบบ เป็นชนชั้นกลางแบบเราแบบผมเนี่ยจะซื้อรถพวกนี้ต้องศึกษาเยอะหน่อยมันมีเงื่อนไขในการใช้งานนะครับเพราะว่า PHEV ก็คือ Plug-in Hybrid ที่ให้แบตเตอรี่มาไม่เยอะมากแต่เติมน้ำมันได้ไปไหนคุณก็รอดช่องจอด ที่เป็นจุดชาร์จเต็มเวลาคุณไป Holiday Inn วานาว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับเกิดช่องมันเต็มคุณจะต้องขึ้นลงเพื่อมารอต่อคิวเข้าไหมเขาก็ overnight เหมือนกันหมดนะครับเขาจอดข้ามคืนนะฮะโรงแรมอย่าง Holiday Inn อาจจะรอดไงเพราะว่าจุดชาร์จเยอะแต่โรงแรมอื่นๆที่ทำเพื่อเป็นภาพลักษณ์เป็นกิมมิคช่องเดียวทุกคนไปก็เสียบรถยนต์ไฟฟ้าก็เสียบได้ PHEV ก็เสียบได้แต่ถ้าคุณเป็น PHEV คุณก็เติมน้ำมันกลับได้ถ้าแบตรถที่เป็นตัว Plug-in Hybrid เนี่ยมันหมดอ่ะ อันนี้ก็คือต้องรู้เหมือนกันนะครับอันนี้เล่าให้ฟังในหลายๆมุมส่วนเรื่องการขับขี่ช่วงล่างของ mg zs ev ก็จะแข็งหน่อยตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้าแบบนี้ต้องทำใจครับโดยพื้นฐานเนี่ยก็เป็นช่วงล่างของ BSUV ที่ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็นคานอยู่แล้วพอมีโหลดของแบตเตอรี่ลูกใหญ่เข้าไปอีกก็ทำให้ช่วงล่างมันตึงตังพอสมควรแต่จุดขายของ mg zs ev เขาอยู่ที่ต้นทุนในการเดินทางที่ต่ำเพราะว่าถ้าคุณชาร์จด้วยไฟฟ้าจากที่บ้านของคุณตอนนี้ค่าใช้จ่ายก็อยู่ราวๆ 70-80 สตางค์ต่อกิโลเมตรเท่านั้นเองถ้าคิดจะซื้อจริงๆอย่าเพิ่งไปมองว่าอะไรเนี่ยการซ่อมบำรุงนะครับคือทำใจ แล้วก็อย่าไปมองว่าเป็นการลงทุนสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนที่ยังเป็นเจนนี้นะตีศูนย์ไปเลยว่า 10 ปีเนี่ยไม่มีราคา อย่าไปหวังว่าจะเหลือเท่าไหร่จาก1.2 ล้านกะว่าให้ใครไปเลย ไม่รู้ว่าอนาคตรัฐบาลจะบอกคุณครอบครองรถยนต์ไฟฟ้า คุณจะต้องมาจ่ายค่ากำจัดแบตเตอรี่อีกหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับนั่นคือเรื่องของอนาคตฉะนั้น ถ้าวันนี้ต้องการใช้งานมันก็อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ชาร์จไฟไม่ต้องไปปั๊มน้ำมันและไม่ต้องคุยกับเด็กปั๊มและในยุคของโควิด -19 ไม่ต้องเจอใครเสียบไฟที่บ้านไปไหนก็ได้นะครับเจออีกทีก็เจอช่างศูนย์ไปเรื่อง service ของเช็คระบบเบรกต่างๆนะครับแล้วก็ตัวน้ำมันหล่อลื่นของตัวมอเตอร์ก็ยังมีอยู่นะฮะที่ทุกแสนโลอาจจะต้องเปลี่ยนก็ยังเล่นได้มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีเหมือนกันส่วนจุดที่ต้องชมเชยก็คือสมรรถนะนะครับรถแรงมากนะแต่ความแรงก็จะแลกมาด้วยการใช้ไฟเยอะแต่รถแรงจริงนะครับโอ้โห พวกรถญี่ปุ่นที่เป็นเครื่อง ICE นี่มาลองกดไล่นะคัมรี่นู่นนี่ไล่ไม่ทันนะครับโอ้โหรถแรงจริงตีนต้นตีนกลางตีนปลายแบบโอ้โหใจหวิวเลยแต่รถก็มีระบบ Adaptive Cruise Control มาให้เพียงแต่ว่าการใช้งานอาจจะลั่นเอียดอาร์ตอะไรหน่อยนะครับนี่คือสไตล์ของรถจีนคือมันมีเรื่องเล่านะครับว่าเฮ้ยสมัยก่อนเนี่ยผม test รถจีนผมก็จะแบบว่าดีเบตกับเขาใช่ไหมครับ ก็จะบอกว่าทำไมแบบโหมันลั่นไปทั้งคันออกเครื่องก็ดังกว่าเขากินน้ำมันเบรกก็ดังมันแก้ไขให้มันดีกว่านี้ได้ไหมเขาบอกเอาอะไรมากกับราคาแค่นี้นะครับแล้วเครื่องดังแล้ววิ่งได้ไหมก็วิ่งได้ แล้วเบรกดังเบรกอยู่ไหม เขาถามผมเงี้ยมันก็เบรกอยู่บอกแต่เราใช้รถที่มันแบบ เบรกดังนิดหน่อยแล้วก็ไม่ได้จี๊ดนิดหน่อยวีดนิดหน่อยเราต้องเข้าร้านเข้าศูนย์ใช่ไหมครับคนไทยเราใช้รถญี่ปุ่นกับรถยุโรปกันเป็นหลักแต่ก่อนนะฮะแต่ของคนจีนเขาบอกเบรกดังแล้วเบรกอยู่ไหม เงียบเลยเนาะมันก็เบรกอยู่จริงๆของมันนะแต่มันดังไง <laughs> อันนี้เล่าให้ฟังนะครับก่อนจะซื้อจะหาก็ไปลองขับแล้วก็ศึกษาข้อมูลในคลับต่างๆเยอะๆแล้วก็ฟังด้วยฟังผู้ใช้จริงนะครับอย่าฟังแต่พวก ประธานผู้บริหารคลับอย่างเดียวนะครับแล้วก็หาข้อมูลเยอะๆเพราะว่าซื้อรถราคา1.2 ล้านบ้านมีอินเทอร์เน็ตกันอยู่แล้วนะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องของการกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนมีอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ในช่อง DriveAutoBlog นะครับผมก็จะพยายามหารถยนต์ใหม่ๆโดยเฉพาะในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าคนถามถึงเยอะมากแต่ผมก็จะผสมผสมนะครับทั้งไฟฟ้าและ Plug-in Hybrid ผมมองว่า Plug-in Hybrid มันยังเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วก็เหมาะสมอยู่ตอนนี้นะครับแต่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ทิ้งนะเพราะว่าเราหลายคันแล้วสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วพบกันใหม่ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ